หรือจะเป็นพระหลวงพ่อคูณ ฮะ ฮะ หายใจแรงจัง เครื่องบินหรือเปล่า กูให้มึง นั่นหมายความว่า มีแค่เธอกับฉัน เราสองคนจะต้องฟีดกันเหรอ
สวัสดีจ้ะ
จ้ะ ทำไมขนตั้งหมดเลย อะไรตั้งได้มันตั้งหมด <laughs> อยู่กันเท่านี้ขอเจอก็ดีแล้ว พอดีว่าอยากจะทราบ ผมรับเงินที่ใครครับ
ไปถามน้องเอสสิ
ถึงบ้านเที่ยง ยังต้องมาเตะบอลให้มันด้วย รักกันรักกันทีมงานเราเป็นทีม
ใช่ วันนี้มาช่วย
โอ้ย ทำไมพูดอย่างนี้แล้วขาแข้งมันอ่อน สวัสดี ขอจับหน่อยได้ไหม
จับ การจับต้องมียกเว้น สิ่งไหนที่ไม่จำเป็น แล้วคุณก็อย่ามาจับ จูบ การจูบนี่ก็สำคัญ เวลาคุณจะจูบฉัน แล้วห้ามเอามือมาจับ กอด การกอดนี่ก็จำกัด
ดู TikTok เยอะ ในป่าอย่างนี้ ดู TikTok เยอะด้วยเหรอ ร้องเพลงเก่งนี่นา
จ้ะ
<laughs> ขอเกี้ยวสักเพลงได้แล้ว
ได้สิจ๊ะ
<laughs> เพลงเกี้ยวมีเพลงอะไรมั่งนะ
ไม่ต้องมาเทสแทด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 
เกี้ยวตรงไหนเนี่ย
ไม่ต้องมาเทสแทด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 
จังหวะนี้เหรอ
นะ มองแต่คน แซบแซบ ไปแซวไปแซะทำไม
ร้องไปเลย เดี๋ยวเต้นก่อน
พอถามก็แวด แวด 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 เถียงเราจนไฟแลบ
เราเต้นจบแล้วนะ เธอร้องจบทีหลังเลยแล้วกัน โปรโมทเพลง <laughs> บ้านอยู่ไหนอะ
บ้านอยู่ตรงนู้น
โอ้โห ย้ายมาแถวนี้เถอะ เออ อยู่โรงเรียนนะมีความรู้ อย่าไปอยู่ทางนู้นเลย ยอดสูงๆ เรียนไม่ถึงหรอก อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วมีใครไปส่งไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มี คงจะต้องเป็นหน้าที่ของพี่ ที่จะต้องโชว์ความสุภาพบุรุษ พาเธอไปบ้าน